สวัสดีครับผมแน็กนะครับผมจากเพจ NAXBIGBIKE นะฮะวันนี้นะครับก็ภูมิใจนำเสนออีกคันนะครับกับ BMW นะครับ F850 GS ตัว Exclusive Style นะครับตัวท็อปของเขานะครับที่เป็นระบบโช้คไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ รถเป็นรถมือเดียวนะครับวิ่งมาน้อยๆวิ่งมาแค่ 14,000 โลนะครับกับรถทัวริงคันนี้ ของแต่งก็พร้อมเดินทางนะครับชุด crash bar ชุดสปอตไลท์2ชุดนะครับ การ์ดไฟหน้าชิวสูง GS นะครับตัวนี้ เช็คราคาดูครับก็หลายตังค์อยู่นะฮะสำหรับชิวตัวนี้ ตัวจับ GoPro นะครับมีให้2ฝั่งนะครับไม่ได้ถอดออกเลยนะครับมายังไงให้อย่างนั้นเลยนะครับ รถสวยเนียนเนียนกริบเลยฮะ ไม่มีล้มแล้วก็ชนนะครับผมไม่มีล้มชนเลย ตัวรถเป็นระบบ keyless นะครับผม เป็นระบบ keyless คือเราแค่พกตัว กุญแจตัวนี้นะครับผมเราก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับผม โอเค นี่นะครับ รถเป็น ABS Pro นะครับผมสามารถเลือกปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตัวรถมีโหมดขับขี่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ในการปรับเปลี่ยนนะครับผม โอเค โหมดนะครับก็สามารถเลือกการขับขี่ได้นะครับด้วยปุ่มตรงนี้นะครับจะมีปุ่มโหมดกดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ Dyna นะครับผม Enduro Pro นะครับผม นะครับจะมีเขียนอยู่นะครับโหมด Rain โหมด Road นะครับผม Dyna นะครับผม ก็มี4โหมดให้เลือกขับขี่เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ ตรงนี้เป็นตัวจอยสติ๊กนะครับใช้ในการควบคุมนะครับผมของโปรแกรมรถนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงรถคันนี้ดูนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับรถสมบูรณ์ทุกจุดนะครับผมพร้อมใช้งานเลย ตัวล้อนะครับก็จะเป็น tubeless นะครับผมไม่มียางในนะครับสำหรับรถคันนี้ เสียงท่อเร้าใจมากครับ <laughs> ตัวตรงนี้นะครับผมเป็นตัวสำหรับตัวชาร์จโทรศัพท์เราก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัวจับตรงนี้นี่นะครับ ตัวคันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับก็จะนุ่มๆนวลๆหน่อยนะครับ เสียงเร้าใจสุดไปเลยนะครับฝาถังน้ำมันก็ไม่มีกุญแจนะครับเป็นระบบ keyless นะครับผม นี่นะครับ ให้ดูนะครับผม นี่นะฮะ เป็นระบบ keyless นะครับแค่เอากุญแจไว้ใกล้ๆก็สามารถจะเปิดได้แล้วนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ 08515305 6 แน็กครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ2นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับกับ GS 850 คันนี้นะครับผมขอบคุณครับ